Thanwa Channel TV วันนี้นะคะกลับมาพบกันกับ Thanwa Channel TV วันนี้เราจะมาออก vlog นะครับหรือเรียกว่าการอัด กิจวัตรประจำวันหรือว่าการอัดงานนี้นะครับ โดยวันนี้เราจะมาพาผู้ชมดู การล้างรถ วันนี้ หลังจากที่ผมเรียนว่ายน้ำเสร็จนะครับพ่อผมก็บอกว่ารถของเราอยู่ที่อ่าวล้างรถ เราจะพาไปดูรถของเรากันครับมา คือรถของเราสีแดงนะครับ นี่เลย นี่ค่ะ รถของเรา กำลังโดนล้างอยู่ และถ้ามันสะอาดมันจะวิ่งกว่านี้ ตอนนี้เราจะมาเล่นที่โต๊ะกันก่อน แล้วกันเลย นี่คือโต๊ะของเรานะครับ โดย วันนี้ผมจะมาเอา iPad มาเล่นให้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปเอาก่อนนะครับ ถ้างานจริงๆแล้วพ่อบอกว่าอย่าเพิ่งเอาเพราะว่าเดี๋ยวเขายังทำไม่เสร็จงั้น รอ รอเขาล้างเสร็จแล้วเราจะมาเล่นกันนะคะ และเราเจอกันในรถ